สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับสำหรับตอนที่ สาม ของซีรีส์ปวดส้นเท้านั้น จะมาอธิบายวิธีการดูแลการปวดส้นเท้า ที่เกิดจากชั้นไขมันที่ใต้ส้นเท้าบางลงครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วจะเกิดกับผู้สูงอายุ หรือผู้ที่ใช้งานหนักบริเวณที่ส้นเท้าครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยนะครับ
ครับอาจารย์เคนสำหรับการปวดส้นเท้าส่วนล่างในกลุ่มที่สามเนี่ยพบบ่อยในกลุ่มของผู้สูงอายุก็คือในกลุ่มของแผ่นไขมันใต้กระดูกส้นเท้านั้นบางนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเกิดในผู้สูงอายุเพศหญิงได้บ่อยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากภาวะที่มีเริ่มมีกระดูกบางได้ในผู้สูงอายุหลังจากหมดประจำเดือน ร่วมกับการเสื่อมต่างๆ แผ่นไขมันใต้ส้นเท้าเนี่ยก็เริ่มบางลงทำให้แรงกระแทกหรือแรงกระแทกที่เราเดินซ้ำๆในอดีตเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้เนื่องจากแผ่นไขมันเราบางลงนะครับ เมื่อแผ่นไขมันเราบางลงเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือมีการอักเสบของแผ่นไขมันเอง และมีกระดูกที่ส้นเท้าของเรานั้นช้ำจากการที่มีแรงกระแทกที่สูงขึ้นจากการที่เบาะเรานั้นน้อยลงนะครับ ส่วนใหญ่ก็เกิดในผู้สูงอายุที่เป็นเพศหญิงนะครับ แล้วก็วัยหมดประจำเดือนเนี่ยอันนี้ก็เจอได้บ่อยนะครับอาชอบเดินเท้าเปล่าอันนี้แรงกระแทกก็จะสูงขึ้น ลักษณะในการป้องกันและแก้ไขเนี่ยหลักการประคบร้อนกับการประคบเย็นเนี่ยก็ยังใช้ได้ผลประโยชน์อยู่นะครับ ในกลุ่มที่สองคืออาจจะฝึกกล้ามเนื้อน่องให้แข็งแรงขึ้นและยืดหยุ่นเนี่ยก็เป็นประโยชน์ที่ดีครับ ในกลุ่มที่สามคือลดแรงกระแทกสะสมเนี่ยเราอาจจะใช้กลุ่มในรองเท้าโพลี่ลดแรงกระแทกในบ้านนะครับ เพื่อลดแรงกระแทกซ้ำๆ อันที่สองคือเราอาจจะใช้ในกลุ่มของอรองเท้าผ้าใบนอกบ้าน หรือเราอาจจะใช้ในกลุ่มของนุ่มส้นเท้าเพื่อลดแรงกระแทกที่ส่งกระทำไปยังในกลุ่มของอตัวส้นเท้านะครับ หลักการเดินอาจจะใช้เดินแบบเดินด้วยสะโพก ส่วนการยืนแบบตุ๊กตาเนี่ยก็ยังได้ผลเสมอสำหรับในโรคที่เราต้องลดแรงกระแทกสูงๆนะครับ ในกลุ่มที่ปวดมากเราอาจจะใช้ยาลดการอักเสบนะครับ อันนี้เราอาจจะปรึกษาในกลุ่มของคุณเภสัชกรหรือคุณหมอที่ดูแลรักษาได้นะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยนะครับ และสำหรับท่านใดนะครับ ที่มีภาวะปวดส้นเท้าเนื่องมาจากชั้นไขมันที่ใต้ส้นเท้าบางลง ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นนะครับ ต้องการซื้ออุปกรณ์เช่น นุ่มส้นเท้า หรือรองเท้าโพลีส่วนท่านใดนั้นต้องการซื้ออุปกรณ์ตามในคลิป เช่นรองเท้าโพลีหรือนุ่มส้นเท้า สามารถดูข้อมูลการซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือหากท่านใดสะดวกซื้อผ่านทางไลน์ก็สามารถไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์คำว่า at sign love foot หรือสามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ